สวัสดีครับ วันนี้ SAHARUAMYA และอุปกรณ์แพทย์นะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับตัว Rollator นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ มาด้วยความสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น Rollator ที่ทำจากอลูมิเนียมอัลลอยนะครับ น้ำหนักเบานะ เมื่อกี้ผมเพิ่งชั่งไปนะครับ หนักประมาณ เก้าจุดสามห้า กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยข้อดีของเขาคือนะครับ ปรับความสูงของมือจับเนี่ยได้สูงมากๆเลย กว่าแบบรุ่นปกตินะครับ แล้วก็ตัวล้อเนี่ยนะครับ เวลาเราเข็นเนี่ยก็จะรู้สึก ฝืดนิดนึงนะครับ เพิ่มความมั่นใจนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ลื่นแบบไหลไปเลยนะครับตัวนี้มันจะเป็นเหมือนกับค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆใส่ได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับความสูงให้ดูก่อนนะครับ ว่าตัวมือจับเนี่ยมันปรับสูงได้ขนาดไหนนะครับ ตัวนี้อิสระต่อกันนะ ตัวนี้ปรับได้สอง สองฝั่งเลยนะครับ ปรับแยกได้นะครับ เนี่ยสูงมากเลยนะครับ เราคลายนะครับ คลายตรงนี้แล้วก็ยกขึ้น ยกจนสุดได้เลย เนี่ยครับ สูงขนาดนี้เลย คนที่มีส่วนสูงที่ที่มากนะครับ การเลือก Rollator เนี่ยก็สำคัญเหมือนกัน เพราะว่าถ้าตัวปรับสูงของตัวมือจับเนี่ยปรับได้น้อยเนี่ยเขาจะอยู่ในท่าลักษณะหลังงอนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะครับ ในผู้สูงอายุนะครับ ที่มีความสูงที่ สูงนะครับ แต่คนปกติก็ใช้ได้นะ อันนี้เขาออกแบบมาเผื่อไว้นั่นเองนะครับ ข้างหน้ามีตะกร้าด้วยนะครับ ตะกร้าใส่ของนะครับ สามารถเอามาวางไว้ตรงนี้ได้นะครับ เวลาไปช้อปปิ้งไปเที่ยวในสวนในลักษณะนี้นะครับ ก็สามารถใส่สัมภาระได้ ตัวตะกร้าเนี่ยนะครับ ก็วางไว้อยู่ตรง พลาสติกตรงนี้นะครับ ตัวนี้รับน้ำหนักไม่เกิน สิบกิโลนะครับ สิบกิโลนี่คือแม็กซิมัมของน้ำหนักของที่ Rollator จะรับได้นะครับ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะครับ วิธีการพับเก็บครับ วิธีการพับเก็บเนี่ยเขาจะมีลิ้นชัก ตรงนี้นะครับ เป็นไก อยู่ตรงนี้นะเราดึงเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ออกก่อนครับ เดี๋ยวเราดึงเข้ามาหาตัวนะครับ ครับ นี่พับเก็บแบบนี้นะครับ ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับ แต่ก็สวยงามนะครับ ในระหว่างที่เราพับเก็บเราก็ปรับนะครับ ตรงนี้ลงนะครับ มือจับลงได้ เขาก็จะเหลือเป็นคันเล็กๆอย่างนี้นะครับ สามารถที่จะยกใส่รถได้นะครับ น้ำหนักเบา ผู้หญิงตัวเล็กๆก็ยกได้นะครับ น้ำหนักเบามากเลย แข็งแรงน้ำหนักเบานะครับ สวยงามน่าใช้นะครับ เวลาเรากางเราก็กางแบบนี้ครับ กางไป ตัวนี้สามารถนั่งได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมนั่งให้ดูนะนี่อย่างนี้นะครับ นี่ผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยนั่งนั่งได้นะครับ นั่งรอนะครับญาติหรือลูกๆนะครับได้ อย่างนี้เองนั่งแค่นี้ง่ายๆนะครับ แล้วลุกได้ด้วยครับ ตัวนี้ล็อกล้อได้ด้วยนะเรากดลงนะครับ กดลงก็จะเป็นการล็อกนะครับไม่ให้เกิดการขยับเขยื้อนของตัว Rollator นั่นเองนะครับ เราจะคลายล็อกเราก็ กดขึ้นหนึ่งครั้งนะครับตัวนี้ก็สามารถเบรกในระหว่างที่เข็นได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ขนาดล้อ แปด นิ้วนะครับ สามารถใช้งานได้สะดวกจริงๆเลยนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสินค้านะครับก็เชิญติดต่อที่ร้านได้ยินดีให้คำแนะนำขอบคุณครับ